Holysai
สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับ เรามาเริ่มต้นเทปสัปดาห์แรกของเดือนสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบสี่ กับ ห้า อันดับชุดหูฟังในงบไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีรุ่นไหนโดนใจเพื่อนๆบ้าง เรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า เป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver เดี่ยว ในราคาหลักร้อยจากทาง FiiO กับ FiiO เจ ดี หนึ่ง ชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic ขนาด สิบ มิลลิเมตร ที่ภายในตัว Driver ครับเขาจะประกอบด้วย Diaphragm แบบ แอล ซี พี ที่จะทำงานร่วมกับชุดแม่เหล็กทั้งภายในและภายนอก บวกกับการปรับจูนจากทาง FiiO ที่ทำออกมาได้อย่างลงตัว แถมตัวหูยังมีน้ำหนักที่เบา ด้านหน้าทำจากวัสดุโลหะและตัว body หูฟังที่ขึ้นรูปด้วยวัสดุพลาสติกใส สามารถมองเห็น driver ภายในได้อย่างชัดเจน โดยจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร ตัวชุดหูฟังรองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ โดยตัวสายจะเป็นเนื้อทองแดงชุบเงินแบบ โอ เอฟ ซี มาพร้อมรีโมทควบคุมการเล่นเพลง โดยตัวสายจะเป็นแบบหัวสัญญาณ สามจุดห้า มิลลิเมตร ชุบทอง ซึ่งเพื่อนๆครับสามารถเลือกซื้อได้ สอง สี ได้แก่สีเงินและสีดำ โดยในส่วนของแนวเสียง FiiO เจ ดี หนึ่ง เป็นชุดหูฟังที่ให้แนวเสียงในส่วนของเนื้อเบสที่มีความแน่น กระชับ ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก เสียงร้องและเสียงดนตรีในย่านกลางก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจน ในด้านเสียงแหลมเขาจะเด่นนำ สามารถดึงรายละเอียดของเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมน ลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย ตัวหูจะให้เสียงร้องที่ออกในโทนอุ่น ใส เป็นธรรมชาติ โดยตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลาง และในส่วนของเวทีเสียงครับ ตัวหูฟังครับเขาจะออกในด้านกว้างและด้านลึกที่พอๆกัน การแยกมิติและทิศทางของเสียงร้องและเสียงดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างดี เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่มีความ overall สูง รองรับการฟังเพลงได้หลากหลายแนว ในราคาสุดคุ้มเพียงหลักร้อยเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจ แวะมาสอบถามรายละเอียดจากทางทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาต่อกันในอันดับที่ สี่ สำหรับหูฟังรุ่นนี้ เราเพิ่งรีวิวไปเมื่อครั้งก่อน ถือว่ากระแสตอบรับดีเลยทีเดียวกับ วี อี Monk รุ่นครบรอบ เจ็ด ปี ชุดหูฟัง earbud ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง จนทาง วี อี ครับเขาได้ทำการปรับจูน ในส่วนของตัว driver ใหม่ ให้มีความกระชับในส่วนของเนื้อเบสมากขึ้น แต่ยังคงความชัดเจนในส่วนของเสียงในย่านกลาง และดึงรายละเอียดของเสียงแหลมออกมาได้อย่างดีเยี่ยม บวกกับตัวสายที่ใช้วัสดุพิเศษ เป็นฉนวนแบบ เอ พี ที เอ็กซ์ ที่มาพร้อมกับวัสดุหุ้มสายแบบ ที พี อี แถมยังเพิ่มขนาดของเนื้อทองแดง ซึ่งจะทำให้การส่งสัญญาณเสียงทำได้อย่างลื่นไหล ตัวหูฟังจะเป็นหัวสัญญาณแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งเพื่อนๆครับสามารถเลือกซื้อได้ สอง แบบ คือแบบสายสัญญาณธรรมดา สามจุดห้า มิลลิเมตร และชุดพิเศษที่จะมาพร้อมกับชุดหางหนู Odyssey Retro ชอบแบบไหนเลือกกันได้ตามใจเลยนะครับ โดยในส่วนของแนวเสียงของ วี อี Monk รุ่นครบรอบ เจ็ด ปี เป็นหูฟัง earbud ที่ทาง V Monk ได้ทำการปรับจูนให้ได้แนวเสียงที่เข้าถึงง่าย โดยตัวหูฟังครับเขาจะให้เนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ มวลเบสหนากำลังดี ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก เสียงร้องและเสียงดนตรีในย่านกลางก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจน ด้านเสียงแหลมครับเขาสามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์ เสียง snare หรือเสียงแฉของกลองก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความนุ่มนวลลากไปได้ไกลแอบมีประกายเล็กน้อย โดยในส่วนของเสียงร้องครับ ตัวหูฟังจะให้เสียงออกในโทนอุ่น ใส ฟังสบาย มีความชัดเจนเป็นธรรมชาติ ในด้านเวทีเสียงครับเขาจะมีความกว้างและความลึกที่พอๆกัน การแยกมิติของเสียงร้องและเสียงดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างมีมิติลงตัว เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังรุ่นใหม่จากทาง วี อี ที่จูนเสียงออกมาได้อย่างลงตัว ในราคาเริ่มต้นแค่หลักร้อยเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับเรามาถึงในอันดับที่ สาม กันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ยอดฮิตอดีตอันดับหนึ่งที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องกับ บี จี วี พี Scale ชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic คู่ ที่เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆ ด้วยการปรับจูนของ บี จี วี พี ที่ทำออกมาได้อย่างลงตัว ทำให้มีแนวเสียงที่เข้าถึงง่าย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเบสที่กระชับ แน่นฟังสนุก เสียงในย่านแหลมที่ปรับจูนออกมาได้อย่างลงตัว จนได้ออกมาเป็นชุดหูฟัง body ใส ลวดลายเกล็ดมังกร ที่มาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ รองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ในราคาหลักร้อย เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor สุดคุ้ม ประจำเครื่องเล่นเพลงของใครหลาย ๆ คน ซึ่งในส่วนของแนวเสียงของ บี จี วี พี Scale นะครับผม เนื้อเบสจะให้ความแน่นกระชับ ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก ไม่ว่าจะเป็นแนวป๊อป ร็อก แดนซ์หรือเพลงตลาดทั่วๆไป ก็ตอบโจทย์การฟังเพลงได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเสียงในย่านกลางที่มีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือเสียงดนตรี ก็ขับออกมาได้อย่างลงตัว โดยในส่วนของเสียงในย่านแหลมครับ ตัวหูสามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความมน ลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย เสียงร้องเขาจะมีความใสชัดเจนออกในโทนอุ่น โดยเฉพาะเสียงร้องผู้หญิงที่ให้ความเป็นธรรมชาติ ฟังสบาย ในด้านเวทีเสียงจะมีความกว้าง สามารถแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้อย่างมีมิติ สัมผัสถึงระยะและตำแหน่งของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน ต้องเรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor สุดคุ้ม ที่กระแสไม่เคยแผ่วเลยสำหรับรุ่นนี้ หากเพื่อนๆสนใจครับ แวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ มาลุยกันต่อในอันดับที่ สอง เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor จากทาง FiiO ที่ราคาถูกเพียงหลักร้อย และแถมยังจูนเสียงออกมาได้อย่างสนุกกับ FiiO เจ ดี สิบ ชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver เดี่ยวขนาด สิบ มิลลิเมตร ด้วยการปรับจูนและพัฒนาจากทาง FiiO จนได้เนื้อเสียงที่ลงตัว ด้วยเบสที่ฟังสนุก เสียงแหลมที่มีความชัดเจน ไม่ลุกแล้วจนรู้สึกรำคาญ เป็นหูฟังวัสดุพลาสติกที่ทำออกมาได้อย่างดี ตัวหูมีน้ำหนักเบา มาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ สอง พินขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร แน่นอนครับว่ารองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ แถมตัวสายสัญญาณครับยังมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน สอง แบบ เป็นสายสัญญาณแบบมีไมโครโฟน และสายสัญญาณแบบธรรมดา แถมเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อหัวสัญญาณได้อีก สอง แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวสัญญาณแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร หรือหัวสัญญาณแบบ Type C ตอบโจทย์เพื่อนๆที่ชอบใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างลงตัว โดยในส่วนของแนวเสียงของ FiiO เจ ดี สิบ ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดหูฟังที่ให้แนวเสียงที่มีความจัดจ้าน ฟังสนุกเข้าถึงง่าย โดยเฉพาะเนื้อเบสที่มีขนาดใหญ่ speed เร็ว ลงได้ลึก Impact แรงปะทะเรียกได้ว่าจัดเต็ม ให้เนื้อเบสที่มีจังหวะได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะเพลงที่มีจังหวะไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก แดนซ์ ฮิปฮอป anisong หรือเพลงตลาดทั่วๆไป ก็ฟังได้อย่างสนุก รวมไปถึงเสียงร้องและเสียงดนตรีในย่านกลางก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจน โดยในส่วนของด้านเสียงแหลมครับ ตัวหูฟังสามารถดึงรายละเอียดออกมาได้เป็นอย่างดี ปลายแหลมมีความมนลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย รวมไปถึงด้านเสียงร้องที่ตัวหูฟังครับเขาจะออกในโทนอุ่น มีความใสชัดเจนเป็นธรรมชาติ ซึ่งในด้านเวทีเสียงครับ ตัวหูฟังจะเด่นในด้านกว้าง การแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีทำออกมาได้อย่างมีมิติ สัมผัสได้ถึงตำแหน่งและระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังสุดคุ้มที่มาแรง ด้วยราคาค่าตัวที่เริ่มต้นเพียง สองร้อย กว่าบาท แต่ตอบโจทย์การฟังเพลงได้อย่างคุ้มค่าลงตัว หากเพื่อนๆสนใจครับ แวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงในอันดับที่ หนึ่ง กันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่เป็นดาวค้างฟ้าข้ามปีที่ได้รับความนิยมกันอย่างต่อเนื่องกับ บี จี วี พี Scale Pro ชุดหูฟัง สอง Driver หนึ่ง Dynamic และ หนึ่ง บี เอ ที่นอกจากราคาจะสุดคุ้มแล้ว การปรับจูนเสียงของทาง บี จี วี พี ก็ทำได้เป็นอย่างดี เนื้อเสียงรองรับการใช้งานในรูปแบบของมอนิเตอร์เสียง รวมไปถึงการฟังเพลงที่ขับรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน แถมตัวหูยังรองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ โดยจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ซึ่งตัวสายที่ให้มาจะเป็นเนื้อสายทองแดงชุบเงินเกรดคุณภาพมาพร้อมหัวสัญญาณแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรชุบทอง โดยในส่วนของแนวเสียงของ บี จี วี พี Scale Pro คงต้องบอกเลยครับว่าเนื้อเบสเขาจะมีความนุ่มกระชับ ขับเนื้อเบสออกมาได้จังหวะกำลังพอดี dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ รวมไปถึงเสียงร้องและเสียงดนตรีในย่านกลาง ก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจน เสียงในย่านแหลมจะเด่นนำ สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจนหมดจด ปลายแหลมลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย ด้านเสียงร้องจะออกในโทนอุ่น มีความโปร่งใสสมดุลเป็นธรรมชาติ โดยตำแหน่งนักร้องเขาจะอยู่ตรงกลาง รวมไปถึงด้านเวทีเสียงที่มีความกว้าง สามารถแยกระยะและมิติของเสียงดนตรีและเสียงร้องออกจากกันได้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่สุดคุ้ม ในราคาค่าตัวที่เริ่มต้นหลักร้อย แต่ให้คุณภาพเสียงระดับมอนิเตอร์ ที่สามารถใช้งานในห้องอัดได้ แถมยังตอบโจทย์การฟังเพลงได้เป็นอย่างดี หากเพื่อนๆสนใจแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงานได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทป ห้า อันดับชุดหูฟังสุดคุ้มในงบไม่เกินพันบาท ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ มีรุ่นไหนที่เพื่อนๆสนใจกันอยู่บ้างหรือเปล่า แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ